เฮ้ย มึงทำอะไรวะ มึงลวนลามแฟนกูเหรอ เปล่านี่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ที่รัก จะมาทำไมไม่บอกก่อน มาเซอร์ไพรส์แบบนี้อีกละ อันนี้เจ็บไหมเนี่ย แล้วกระเป๋าที่บอกว่าจะซื้อให้ใหม่อ่ะเมื่อไหร่จะซื้อให้ใบนี้เบื่อแล้วว่า
ทำไมคุณไม่ให้แฟนคุณซื้อให้ล่ะ
คุณก็รู้นี่ว่าแฟนฉันมันขี้งกจะตาย อยากให้ซื้ออะไรให้ก็ไม่ซื้อให้สักอย่างอ่ะ ก็มีแต่คุณนี่แหละที่คอยเอาใจพร้อมเปย์เสมอนะซื้อให้หน่อยนะ
ก็ได้ เดี๋ยวผมซื้อให้
วันนี้วันน่ารักที่สุดเลย
ไปกันนะ
วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้ผมลางานนะผมรู้สึกไม่สบายอ่ะ
ลางาน ใครใช้ให้คุณลางานอ่ะ แล้วลางานแบบนี้จะได้เงินไหม จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูฉัน ถ้าไม่สบายอ่ะก็นอนพักไปแล้วกัน แล้วก็เอาเงินมาเลยฉันจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อน
ชบา
เอาเงินมาฉันจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อน
ช่วงนี้อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเลยนะ ผมเก็บเงินไว้จัดงานแต่งงานของเราอยู่นะ
เฮ้ย แล้วช่วงนี้คุณไม่สบายอ่ะก็อยู่ให้มันห่างๆจากฉันหน่อยนะ เงินก็ไม่ได้มาป่วยอีก อะไร กุหลาบดอกนี้เท่าไหร่คะ
ดอกละ100 บาทค่ะ
ดอกละ100ทำไมถึงได้ขายแพงขนาดนี้อ่ะ
ที่รัก ดอกไม้เนี้ยผมสั่งทำให้คุณโดยเฉพาะเลยนะคุณชอบไหม
สวยมากเลยค่ะที่รักขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ
อยากได้ดอกไหนอีกไหม
อยากได้ทั้งร้านเลยค่ะ
เลือกดูก่อนไหม
ค่ะสวยมากเลยอะเอาดอกโน้นด้วยนะคะที่รัก
ดอกไหนดอกไหน
นู่นนะคะเขียวๆนู่นนะ
โอ้โหทำไมสูงจัง
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลแน็ก
ฮัลโหล
ฉันชอบดอกกุหลาบดอกหนึ่งอะตอนนี้อยู่ที่ร้านขายดอกไม้ คุณต้องรีบมาหาฉันภายใน5 นาทีนี้เลยนะ
คุณผมประชุมอยู่อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
งั้นเอากุหลาบนี้ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ดอกกุหลาบแดงสำหรับคุณ
อ่ะเบนซ์มาแล้วเหรอ
อืม
ไปเข้าไปข้างในก่อน
ก็แค่ซื้อดอกไม้อะพี่ทำไมพี่ต้องโมโหขนาดนี้ด้วย
ตอนนั้นฉันคิดยังไงวะ ทำไมถึงเลิกแน็กเป็นแฟนอะ คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
เขายุ่งอยู่หรือเปล่าพี่ ไม่ต้องเครียดไปเลยพี่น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 ี่ โบ๊ทแฟนหนูอะเขาซื้อลิปสติกสีใหม่แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ดังเลยนะพี่สีเนี้ยสวยเดี๋ยวหนูลองใส่ให้พี่นะ
โอ๊ย มันหมายความว่ายังไง จะอวดว่าแฟนเต็งดีนักดีหนาหรือไงฮะ
ไม่ใช่นะพี่
ก็แค่ลิปสติกแท่งเดียวอะ ของแบบนี้แน็กเขาซื้อฉันตั้งนานแล้ว ใครเขาจะไปสนใจที่แกอวดนักอวดหนาฮะ
นี่พี่ชบา
จะไปไหนก็ไปเลยไป
ชบา เรื่องวันนี้ผมขอโทษนะ
คุณต้องซื้อลิปสติกใหม่ให้ฉัน
ผมเพิ่งซื้อให้คุณไปนี่ แล้วอีกอย่างอ่ะ ตอนนี้ก็สิ้นเดือนแล้ว ผมไม่มีเงินแล้วนะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ ยังไงคุณก็ต้องซื้อลิปสติกใหม่ให้ฉัน ไม่งั้นเราเลิกกัน
ชบา
คุณได้ยินไหม ฉันบอกว่าคุณต้องซื้อลิปสติกใหม่ให้ฉัน ไม่งั้นเราเลิกกัน
คุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณก็ไปซื้อเลยนะ ในบัตรเนี้ย มีเงินเก็บ ที่ผมเก็บไว้จัดงานแต่งงานของเราอยู่นะ
โอ๊ย โอ๊ย ปวดหัวจัง โอ๊ย หรือจะเป็นเพราะดอกไม้ดอกนี้ คุณ ฉันอยากได้แหวนเพชรของคาเทีย ซื้อให้หน่อยดิ
ผมบอกให้ประหยัดไงคุณ เท่าไหร่อ่ะ
ก็แค่37,000เอง ขอบคุณนะ จริงๆเลยเนี่ย นี่เบนซื้อบ้านเหรอเนี่ย แน็ก แน็ก
จะเอาอะไรอีกเนี่ย
ซื้อบ้านซื้อบ้านให้หน่อย ฉันไม่อยากอยู่ในรังหนูแบบนี้แล้วอะซื้อบ้านให้ฉันหน่อย
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อบ้านให้ฉันหน่อย
คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยขนาดเนี้ย ผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อให้คุณ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นอะคุณต้องซื้อบ้านให้ฉันถ้าคุณไม่ซื้อเราเลิกกัน
เออ งั้นก็เลิกกันไปเลย ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ติดต่อจากโรงพยาบาล KP นะคะ เนื่องจากสายของคุณเป็นเบอร์ล่าสุดที่ติดต่อจากโทรศัพท์ของคุณชบาค่ะ คือตอนนี้คุณชบาอาการโคม่าหนักแล้ว รบกวนช่วยเดินทางมาโรงพยาบาลตอนนี้ด่วนเลยนะคะ ติดต่อได้ที่แผนกฉุกเฉินเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเลิกกันแล้วนะครับ คุณพยายามติดต่อคนอื่นเถอะนะครับ
ไฟแห่งความอิจฉา ถึงแม้จะทำให้ได้ทุกอย่างมา แต่สุดท้ายก็จะนำพาให้ไม่เหลืออะไรเลย